สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 17:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาว Yingluck ชินวัตรนายกรัฐมนตรี นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจำนวน 35 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แก่คณะรัฐมนตรี
สำเร็จ ที่ได้ทำมาก็แสดงความยินดี กับคณะรัฐมนตรีที่ได้ตั้งขึ้นมาใหม่ และที่มา กล่าวคำปฏิญาณ ว่าจะทำหน้าที่ด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริต เพื่อความ เจริญมั่นคงของประเทศ ประเทศชาตินี้ จะต้องมี ผู้ที่ ปกครอง ผู้ที่ ทำหน้าที่สูงสุด เพื่อให้ ทุกส่วนของ ทาง งานของประเทศ ดำเนินไปโดยดี ก็ขอให้ท่าน ได้ทำตาม ที่ ได้กล่าว เพื่อที่จะ ให้งานของประเทศดำเนินไปโดยดี และทั้งขอให้ท่าน สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามที่ ได้กล่าว สำหรับ งาน ของประเทศ ก็สำคัญ ที่ผู้ใหญ่ จะแสดง ตัวอย่างให้กับ ทุกคนในประเทศ เพื่อที่จะให้ งานต่างๆดำเนินไปโดยดี ขอให้ท่านทำงาน ตาม ที่ได้กล่าวปฏิญาณ และ สามารถปฏิบัติ ตาม ความตั้งใจ ในปัจจุบันนี้ในโลกนี้ มี ความวุ่นวาย อย่างยิ่ง เมืองไทยยังมี ความวุ่นวายน้อย ให้รักษาความ สงบสุข รักษาความ สำเร็จที่ได้ทำมา แต่ปางก่อน ก็เชื่อว่าท่านจะ มีความสำเร็จ ได้แล้วจะมีความ พอใจ ขอทุกท่าน ทำงาน ด้วย ความ ตั้งใจ อย่างดีที่สุด เพื่อ ผลสำเร็จของ บ้านเมืองในทุกสาขาในทุกด้าน ขอให้ท่าน มีความ พอใจในงานการ และ มีความ สำเร็จ ในงานการ ทำให้ ประเทศชาติ เป็น ที่อยู่ ที่ สบายในโลก ซึ่ง ในโลกนี้มีความ วุ่นวายพอแล้ว ขอให้ในประเทศไทยมีความ เรียบร้อยสักแห่งหนึ่ง